สงสัยจะเป็นเทพธิดาแน่เลย
ปากหวาน
มาฟังสำเนียงเสียงนาง
ว่าแล้วไม่เจอกันนาน ลืมเสียงตัวเองเลย
ไอ้บอนมึงตีให้ใครร้องเนี่ย ลูกห้าชวาเต็มลูก
จะตีลูกก็หาใช่ไหม
มาฟังสำเนียงเสียงนาง ฟังแล้ว ก็ช่างสนอ เหมือนเสียงหยอกล้อ ทอล้อ ยิ่งฟังยิ่งเหมาะ ใจมัน เหมือนเสียงผู้หญิง วิ่งวอน ด้วยบทกลอน กวี ฟังเครื่องสั่งที่ดี หัวใจของพี่ เริ่มสั่น ที่เกิดมุ่งหวัง ลังเล โยกคำบทเพลง อำพราง พอลงสำเนียง เสียงนาง สุดที่จะหา จะหัน เจ้าอยู่ในร่าง ของนางฟ้า หรือเทพธิดา เดิน เป็นเทพธิดา ห้า สิบ ก็กระแสสิน กระษัตริย์ ถึงเป็นเทพี บางใคร ที่ก็ ไม่ได้ ผูกพัน
สงสัยจะเป็นเทพธิดาดอนโค แต่มึงอ่ะขวัญใจหกสี่เอี่ยวหรือเปล่า
กูไม่ใช่ไฮโล กูน้ำเต้าปูปลา
คุณนึกว่าขวัญใจหกสี่เอี่ยว
อย่าดู
อ๋อเป็นข้าหลวงเหรอ